คุณหมอประสงค์ บูรณ์พงศ์ กับท่านรัฐมนตรี สาธารณสุขรัฐมนตรีแรงงานนะครับในอดีตนะท่านเป็นเหมือนกับครูบาอาจารย์พวกเราเป็นผู้ใหญ่เป็นร่มโพล่มไทร แล้วก็เป็นแสงประทีปนำทางพวกเราได้มาพูดคุยให้กำลังใจพวกเราครับกราบเรียนเชิญคุณหมอประสงค์ครับ คุณหมอประสงค์ครับกราบเรียนเชิญครับ คุณหมอประสงค์ครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญมาพูดคุยกับพวกเราให้กำลังใจปลอบใจ แล้วก็พูดคุยถึงคุณไม้หนึ่งที่คุณหมอประสงค์รู้จักครับกราบเรียนเชิญท่านนี้ครับผมท่านนี้ เรียนเชิญครับ ก็เดี๋ยวพี่น้องเราก็ทยอยมา ก็ถือโอกาสนี้ได้ให้ท่านซึ่งเป็นญาติผู้ใหญ่พวกเรา ได้มาพูดคุยถึงแนวทางทิศทาง คุณสุดารัตน์แต่ไม่ใช่เกยุราพันธ์นะครับ <laughs> สภาชาวบ้านครับเดี๋ยวจะให้ท่านรัฐมนตรีสภาชาวบ้านมาพูดคุยตอนนี้ท่านรัฐมนตรี คุณหมอประสงค์ได้เรียนพูดคุยพี่น้องครับ
ก็ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าพระเดชพระคุณที่เคารพ ท่านอาจารย์พระรุต ท่านอาจารย์ประทีป ท่านผู้นำกลุ่มประชาธิปไตย ที่เคารพรักทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นจากเอเชียอัปเดตไม่ว่าจะเป็นอาจารย์เป้าอาจารย์สหรัฐ หลายๆท่าน ที่มาในวันนี้นะครับโดยเฉพาะยิ่งได้เห็นท่านพันเอกอภิวัน อดีตท่านรองประธานสภา ก็เข้ามาพอดีนะครับ ในวันนี้ พวกเรารู้สึกเศร้าสลดเสียใจอย่างสูงยิ่ง ต่อนักประชาธิปไตยของเรา ที่ได้เสียหาย ที่จากพวกเราไปด้วยความเสียสละเป็นอย่างยิ่งนะครับ การจากไปของท่านนั้น เป็นบทเรียน เป็นสิ่งซึ่ง ได้ สอนพวกเราว่าความโหดร้ายทารุณ ของฝ่ายเผด็จการอำมาตย์ ของฝ่ายเผด็จการทุนนิยมเก่า พวกนี้เขามีความรุนแรงโหดร้ายมาก เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่ประชาธิปไตยผ่านพ้นไป ถ้าเมื่อไหร่อำนาจมาอยู่ที่ประชาชน พวกท่านเหล่านั้นจะเสียผลประโยชน์อภิมหาศาล ผมกล่าวเรียนตรงๆเสียผลประโยชน์อย่างมาก เพราะการมีอำนาจนั่นคือการดูแลเงินนั่นเองครับท่านที่เคารพทั้งหลาย เงินนิดนิดหน่อยยังทะเลาะกันเกือบตาย ไม่ว่าจะเป็น3,500,000 ล้านที่จะกู้ยังไม่ทันกู้เลย เขาก็หาว่าฝ่ายประชาธิปไตยคดโกงแล้ว ทำไมเป็นอย่างนั้น ถ้าเป็นเหมือนเดิม ถ้าทำโดยฝ่ายผู้มีอำนาจอำมาตย์เขาจะไม่มีปัญหาอย่างนี้ เงิน2 ล้านล้าน ยังไม่ทันกู้มาเลยมีปัญหามากมายครับเช่นเดียวกันถ้าเงินเหล่านี้ไปอยู่ที่ผู้มีอำนาจทั้งหลายคงจะเงียบกริบ นี่แค่นิ้วเล็กๆเล็กๆเศษเล็กๆเท่านั้นเงินของประเทศ ปีหนึ่งมากมายครับ GDP ของเราถึง17 ล้านล้านซึ่งเป็นทรัพย์สมบัติของประเทศ นี่แหละเป็นเรื่องสำคัญที่ฝ่าย ผู้มีอำนาจเผด็จการนั้นต้องการที่จะดึงไปจึงมีการต่อสู้ขนาดนี้เราต้องเสียคนมากๆมากมายตั้งแต่สมัยโบราณโบราณมาแล้วนะครับสมัยก่อนผู้ที่ทำงานเพื่อบ้านเมืองก็หาแยกประเทศบ้างแยกอีสานบ้างที่ต้องตายไปมากมายครับตามประวัติศาสตร์และมาถึงในขณะนี้เราก็เสียคนดีๆไปไม่ว่าจะเป็น ลุง แท็กซี่ของเราไม่ว่าจะเป็นหลายๆท่านนะครับคนสุดท้าย ก็คือท่านอาจารย์ไม้หนึ่งของเรานะครับก็ผมก็เสียใจเสียดายอย่างสุดซึ้งในการจากไปของท่าน ท่านเป็นวีรบุรุษ การเมือง ประชาธิปไตยโดยแท้ ถ้าเปรียบเทียบก็ไม่ต่างกับดร.เช ของ ตะวันอเมริกาใต้หรอกครับที่ได้เสียสละทุกสิ่งอย่างท่านจะเป็นนักปฏิวัติโดยแท้ที่ปฏิวัติเพื่อประชาธิปไตยว่าเราแต่ถ้าเสียใจที่ท่านมาจากซะก่อนจากไปซะก่อนด้วยมืออำมหิตนะครับท่านไม่ควรจะจากไปถึงอย่างไรก็ตามสิ่งที่ท่านได้กระทำไว้พวกเราทั้งหลาย ผมทุกๆคนในที่นี้ที่เป็นนักประชาธิปไตยคือเสื้อแดงทั้งหลายนั้นจะขอยึดถือและก็จะนำความคิดแนวคิดของท่านเพื่อทำให้บ้านเมืองเราเป็นประชาธิปไตยให้จงได้ครับ ให้จงได้ครับ ขอให้ท่านไปสู่สวรรคาลัยขอให้ท่าน ได้กลับมาสู่โลก มนุษย์อีกครั้งหนึ่งขอให้ลูกหลานของท่านได้มีความสุขความเจริญอย่าไป ตกทุกข์ได้ยากขอให้เจริญเจริญเหมือนคุณพ่อครับขอขอบพระคุณอย่างสูงครับโชคดีครับ
ขอบพระคุณ